เสียง th เนี่ยนะครับมันเป็นเสียงที่บ่งบอกว่าเราพูดภาษาอังกฤษได้ชัดหรือยังนะครับ และเจ้าเสียง th มันเป็นเสียงที่คนไทยเราติดปัญหากันเยอะมาก ฉะนั้นเรามาลองเช็คตัวเองดูนะครับว่าเราออก th ได้ชัดหรือยัง Father father คุณพ่อ แล้วก็คำว่า mother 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 คุณแม่นะครับ หรือแม้แต่อีกคำหนึ่งที่เราโอ้โหมีการพูดใช้งานตลอดเวลาก็คือคำว่า the the t h e ออกเสียงว่า the นะครับทุกคนไม่ใช่ the ไม่ใช่เสียงดอเด็กแบบภาษาไทยนะ ลองดูลักษณะปากนะครับ ที่ถูกต้องคือ the จะมีการงับลิ้นเบาๆ the เวลางับลิ้นเบาๆแล้วออกเสียงลิ้นมันจะกระเด้งกลับเข้าไปนะครับ the the อันนี้ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นเสียงดอเด็กแบบไทยๆ the the นะครับ มีความแตกต่าง the and the นะครับ ฉะนั้นคำว่า the ถ้าเราฝึกพูดจากคำว่า the ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างเช่นว่าอะไรล่ะ คำที่คือคนไทยพูดกับคนไทยมันคงไม่เป็นไรนะ ถ้าเราจะพูดว่า the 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 movie the principal the restaurant นะครับ แต่จริงๆอ่ะครูเอก็อยากให้ทุกคนฝึกพูดให้เป็นเสียงที่ชัดเจนไปเลยนะครับ แม้ว่าจะคุยกับคนไทยด้วยกัน เพราะสิ่งที่พวกเราเป็นนั่นก็คือว่าเราจะติด เวลาเราคนไทยคุยกับคนไทยอ่ะแล้วเราจะติดการออกเสียงแบบผิดๆติดจนเป็นนิสัย แล้วก็เวลาพอไปพูดกับฝรั่ง ก็เอาการออกเสียงผิดๆนิสัยผิดๆอันเนี้ยเอาไปใช้โดยไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับ แล้วมันก็ทำให้ฝรั่งก็ฟังแบบไม่ค่อยชัดอะฟังเราไม่ค่อยชัดนะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าแม้จะคนไทยเราไปคุยกับเพื่อนคนไทย ควรจะฝึกออกเสียง the ให้ชัดไปเลยครับ ทีนี้มาดูใกล้ๆทำยังไงให้มันชัดใช่ไหมครับวิธีที่ง่ายที่สุดที่ครูเอสอนนักเรียนในคอร์สออนไลน์นะก็คือสมมุติเสียงถอถุงขึ้นมา ออกเสียงถอถุงก่อน เถอะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ กินข้าวกันเถอะ เอาถอถุงก่อนนะ ทีนี้เราจะเติมอะไรเข้าไปในเสียงถอถุงนิดหนึ่งนะครับ ให้คุณออกเสียงเถอะถอถุงเนี่ยโดยที่ฟันล่างฟันบน งับลิ้นไว้เบาๆ ก็คือว่าแค่เอาฟันล่างกับฟันบนมาสัมผัสลิ้นนะครับ ไม่ต้องออกแรงงับก็ได้ สัมผัสลิ้น แล้วเปล่งเสียงว่าเถอะที่เป็นถอถุงอะเถอะเถอะเถอะด้วยลักษณะของปากที่เรา ประกบลิ้นไว้แบบนี้ เวลาออกเสียงเถอะมันจะกลายเป็นเสียง th โดยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ง่ายที่สุดแต่ว่าต้องอาศัยการฝึกสักนิดหนึ่งแล้วถ้าคุณเริ่มทำได้แล้วเนี่ยก็ยังต้องฝึกซ้ำฝึกซ้ำฝึกซ้ำเพื่อให้ เกิดเป็นนิสัยการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราทำตามเคล็ดลับที่ครูเอแนะนำ เสียง th ก็ไม่ยากอีกต่อไปครับ เริ่มจากคำว่า the ก็ได้ The movies, the principals, the restaurant, the car, the boy, the dog, whatever นะครับ ทีนี้พอเราได้เสียง the แล้วใช่ไหม ก็มาคุณพ่อเลยนะครับ father, father, father นะครับ ลักษณะการออกเสียงเหมือนกันทุกอย่าง ถ้าคุณพูด the ได้ คุณก็จะพูด father ได้ และ mother ก็พูดได้เช่นเดียวกัน mother, father, month, a month, month แปลว่า เดือนครับ mouth, mouth, mouth นะครับ mouth แปลว่า ปากนะฮะ คำว่า month กับคำว่า mouth เรียกว่าครูเอสอนแถมให้สนุกสนุกแล้วกันนะ เอาเป็นว่าตอนนี้คุณเน้นเสียงที่มันเป็นเสียงต้นก่อน เสียงตัวสะกดอย่างเงี้ยยังไม่ซีเรียสนะครับ ไปฝึกพูดคำว่า the father, mother ให้ชัดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอคุณได้เสียงต้นแล้วเนี่ย จะไปฝึกพูดเป็นเสียงตัวสะกดทีหลังมันก็ง่ายแล้วครับ